เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ขมแมวท้องยกไหล่ขึ้น จมูกทำหน้าที่สูดลมเบาๆยาวๆลึกๆเข้าไปให้เต็มจมูกเต็ม ศีรษะเต็มร่างกาย สูดเข้าไปนะจิตและสติเข้ามาดูในจมูกก่อน จิตสติเข้ามาเฝ้าดูที่รูจมูกก่อนว่าลมสัมผัสหรือยัง สูดให้มันได้ยินฟืดฟาดฟืดฟาดก่อนนะคะ สูดปล่อยสูดปล่อยก่อนก็ได้นะคะ ฝึกลมก่อนให้รู้จักลม มันจะเริ่มละ ได้ยินเสียงอะไรฟืดฟาดฟืดฟาดข้างในนั่นแหละ อันนี้นะคะ ฝึกก่อน จากนั้นก็ปล่อยให้เป็นลมธรรมชาตินะคะ จมูกเขาจะทำหน้าที่อะไรก็เรื่องของเขาไป จิตและสติเราก็คอยจ้องคอยมองคอยเฝ้าดู จิตและสตินะ ไม่ใช่ตานะ ตาเราหลับเลยใครที่ใส่แว่นตาถอดออกก่อนนะคะ เวลาทำ นะเจริญอานาปานสติและวิปัสสนา อย่าให้มีอะไรมายุ่งในหน้าตานะ มันจะเป็นภาระ อย่าให้แว่นตา อย่าให้อะไรมายุ่งเลย มันเป็นภาระ หลับตาเลย ไม่มีหน้าที่ดูข้างนอก ครูบาอาจารย์ก็ไม่ให้ดูชีต ไม่ให้ดูอะไรเลย นะสอนวิปัสสนาอานาปานสติที่ถูกต้องจะไม่มีโปรเจคเตอร์ จะไม่มีชีตอะไรให้เราอ่าน จะให้ฝึกปฏิบัติขัดเกลาภายใน หูนะใช้หูอย่างเดียว ใช้หูใช้สติสัมปชัญญะใช้ความรู้สึกภายในใช้ความสัมผัส ไม่ได้ใช้วิญญาณทางตาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่วิญญาณอื่นๆใช้ได้ มโนวิญญาณใช้ได้นะคะ ไปคอยฟังคอยรับสัมผัสที่ครูบาอาจารย์ให้สอน นะไม่ใช้อย่าทางตาอย่างเดียวเท่านั้นเอง หลับตาไว้เลย แว่นไม่จำเป็นเลย ใครจะใส่ตาสั้นใส่ตายาวไม่จำเป็นเลย ถอดแว่นเลยนะคะ มันหนัก นะขมแมวท้องยกไหล่ขึ้นขมแมวท้องสำคัญนะ เวลาลูกปฏิบัติเจริญอานาปานสตินั่งตัวตรง ตัวตึง ส้นเท้าไปชิดโคนขาเลย นั่งท่าพระพุทธรูปเลย จัดท่าให้สมบูรณ์เลยนะคะ จัดท่าให้มันสมดุลน่ะ ตั้งฉากกับพื้นโลกเลย ถ้าตั้งฉากนี่มันจะสมดุลนะ มันจะ90 องศาเวลาเรานั่ง นะ ก้นกระดกไปข้างหลังหน่อยนึง เอ็นแอนเอว แอนเอวให้มาข้างหน้าซะหน่อยนะ ไหล่ยกขึ้น หลังตรง ไหล่เชิดขึ้น หน้าอกผายไหล่ผึ่ง หน้าไม่บึ้ง หลังไม่งอนี่แหละ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม เป็นหน้าที่จมูกไปทีนี้ จะลมยาวลมสั้นจิตและสติคอยเฝ้าคอยมองคอยจ้อง ว่าลมเข้ามันอุ่นหรือเย็น ลมเข้ายาวสั้น ลมเข้าจะสั้นหรือจะยาว หรือไม่มีลมก็อยู่เฉยๆดูมันไป จิตเรายังไม่แน่นนะ ยังไม่เข้มแข็ง จะไม่เห็นลม ต้องอาศัยลมยาวๆลึกๆแรงๆได้หรือ เริ่มต้นตั้งสตาร์ทเนี่ย อุ่นเครื่องก่อน นะให้มันกระเพื่อมก่อนให้เห็นความกระเพื่อมของหน้าอกให้เห็นชีพจรวิ่ง นะ จากนั้นนะก็มาใช้ลมเบาลมธรรมชาติลมธรรมดานี่แหละ ลมเบาลมธรรมชาติลมธรรมดาขมแมวท้องนี่สำคัญต้องมี นะขมแมวท้อง ตื่นรู้เบิกบานต้องเป็นต้องมีต้องทำนะจิตใจผ่อนคลายจิตใจเห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะ อย่าไปปรุงแต่งอย่าไปคิดว่าอาจจะอะไรนี่ไม่ต้องนะ คิดแล้ว มันจะไม่ก้าวหน้าเวลาคิดกับเรื่องลมหายใจนี่มันจะสวนทางกัน ปฏิบัติธรรมนี่ใช้ความคิดไม่ได้หรอกนะคะ มันจะทำให้เรานะทุกข์ความคิดเป็นสมุทัยนะทำให้เราทุกข์ก็ได้ทำให้เราสุขแต่ส่วนใหญ่นี่ทุกข์มากกว่า ฉะนั้นคิดได้แต่คิดเป็นกุศล แต่คนที่ยังไม่ฝึกหัดขัดเกลาเนี่ยมันจะเป็นกุศลไม่ได้เลยนะคะมันมีแต่อกุศล คิดแต่อาฆาตพยาบาทคิดแค้นคิดชิงชังคิดอิจฉาริษยานะมีกันทุกคนเลยทั้งชายทั้งหญิง คิดอยากจะล้ำหน้าคิดอยากจะทำแบบครูบาอาจารย์บ้าง คิดจะทำอย่างนั้นบ้างจะทำอย่างนี้บ้างแต่ทำไมเราไม่เป็นเหมือนเขาคิดเกลียดชังกันขึ้นมาก็มีคิดอาฆาตพยาบาทปั้นน้ำเป็นตัวใส่กันก็มีมันเป็นอย่างนี้นะ ปุถุชนมันเลยจะคิดแต่เรื่องอาฆาตแค้นพยาบาทอิจฉาริษยามีอคติใจยังไม่เสถียร จิตใจยังไม่มีศีลไม่มีธรรมนะไม่งดงาม จิตมีแต่อิจฉาเป็นเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ นะพระพุทธองค์หรือผู้รู้เรียกว่า มิจฉาทิฏฐินะมิจฉาทิฏฐิ มันยังคิดไม่ถูกนั่นเองยังไม่มีปัญญามันมีแต่ปัญหา ถ้าคิดตรงนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิคือคิดแล้วเป็นปัญหาทันทีเลยปัญหาต่อร่างกายและจิตใจตนเองและผู้อื่นด้วย กระทบคนอื่นกระทบตนเองกระทบคนรอบข้างทิศทั้งหกทั้งหมดเลย ถ้ามิจฉาทิฏฐินะ ตนเองคิดยังไม่พอเป็นพาคนอื่นคิดอีกพาคนอื่นเป็นพรรคเป็นพวกอีก ความโกรธความโลภความหลงติดตามมานะปฏิฆะขัดเคืองอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทอาคติติดตามมาเลย ในส่วนทางกับนิพพานส่วนทางกับการปฏิบัติอยู่ในศีลสมาธิปัญญาแน่นอน คนเหล่านี้ก็จะเข้าสู่จิตอบายภูมิ มีแต่ความทุกข์ หุ้มหัวใจอยู่ พาตนเองไปทำอะไรที่ไม่ดีขึ้นมานั่นแหละแก้แค้นพยาบาท มี ความอาฆาตพยาบาท นะ ศีลทั้งหมดจะไม่ครบเลยนะคะบกพร่องในศีลเลยศีลห้านี่แหละจะมีความโหดร้ายเกิดขึ้นแล้วนะคะอาฆาตพยาบาทแก้แค้นชิงชัง จะมีความมือไวลักเล็กขโมยน้อยลักใหญ่ขโมยโตแม้แต่ลัก คำว่าลักเนี่ยก็คือเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะคะละเมิดลิขสิทธิ์อะไรก็ได้นะคะ ไปตัดต่อภาพไปตัดต่อข้อความอะไรของเขาทำให้คนอื่นเขาเสียหายอันนี้ก็ลักเหมือนกันนะคะลักลิขสิทธิ์ นะละเมิดลิขสิทธิ์ นะโหดร้ายมือไวใจเร็วนี่ก็โอ้ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เห็นเพศตรงข้ามรี่ใส่รี่ใส่มีโอกาสยิ่งใครที่ ไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีความละอายชั่วไม่มีกลัวบาปนี่จะทำผิดข้อนี้ได้มากมายเลยทำให้ครอบครัวแตกแยกทำให้เป็นโรคนะคะเป็นกามโรค ยิ่งข้อ4นี่ทำให้สังคมแตกแยกนะครอบครัวแตกแยกยังไม่พอนะสังคมเล็กสังคมน้อยต่อไปถึงสังคมใหญ่เป็นโลกเลยนะสมัยนี้ทั่วโลกเลย การดัดแปลงสาร นะแปลงสารแปลงข้อความแปลงภาพตัดต่ออะไรทั้งหลายทำให้เข้าใจผิดมากมายไปถึงมิจฉาชีพคอลเซ็นเตอร์เลยนี่แหละ พอเราไม่มีศีลไม่มีธรรมจะเป็นอย่างนี้ทำชั่วได้ทุกอย่างเลย คิดขึ้นมาก็ชั่วพูดก็ชั่วทำก็ชั่ว คำพูดนี่คือที่เราออกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยมันเป็นคำพูดชั่วนะถ้าเรา ไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมนะ ตัดต่ออะไรทั้งหลายตัดต่อภาพตัดต่อเสียงตัดต่อข้อความทั้งหลายเนี่ยเป็นคำพูดชั่วทั้งทีเลย นะคะนี่แหละ ศีลข้อ4เต็มร้อยเลยยิ่งทำเป็นเสียงเดี๋ยวนี้นะ เครื่องมือไอทีเนี่ย AT เนี่ยทำเปลี่ยนเสียงได้เลยนะเลียนเสียงเจ้าของนั้นได้เลย เลียนเสียงคนนั้นคนนี้ได้เหมือนมากมาย ทำให้เข้าใจผิดนะคะทำให้เข้าใจผิดเสียความรู้สึกเสียเงินเสียทองเสียเนื้อเสียตัวเสียหมดเลยนะคะเสียชีวิตด้วยนี่แหละ ฉะนั้นคนไม่มีศีลมักจะทำชั่วได้ทุกชนิด พระพุทธองค์ให้มาฝึกศีลด้วยการสูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำเป็นประจำทำต่อเนื่อง มากกว่า7 วัน 10 วันเป็นเดือนแล้วศีลมันจะสมบูรณ์ขึ้นมานั่งทำนี่แหละเจ็บก็อดทนเอายิ้มให้มัน สูดลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ศีลมันจะสมบูรณ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะต้องทำเป็นประจำนะ อาหารการกินก็กินที่เรามีอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปหาอะไรที่มันเลิศเลอ perfect นะไม่ต้องไปหาอะไรที่มันเป็นเนื้อสัตว์อะไรทำให้เดือดร้อน สรรพสัตว์ทั้งหลาย กินผักผลไม้กินพืชกินอะไรเครื่องดื่มเครื่องชงที่หาง่ายๆคว้าง่ายๆแล้วเราก็มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มศีลของเราจะสมบูรณ์ขึ้นมาเลย เนี่ยนะถึงศีลข้อ5แล้วศีลข้อ5แล้วเราก็กลุ้มใจน้อยใจผิดหวังเศร้าสร้อยเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่าไปคว้าขวดคว้าแก้วนะ มันจะทำให้สุขภาพเราแย่ ศีลข้อ5เนี่ยมันจะทำให้สุขภาพแย่ แย่สุขภาพกายยังไม่พอแย่สุขภาพจิตนะ ใครที่รักษาศีลข้อ5ได้สมบูรณ์จะสติปัญญาจะดีนะดีตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติต่อไปเลย คนที่วิกลจริตคนที่เป็น คนที่สติปัญญาอ่อนทั้งหลายนี่นะ มันเพราะว่าไม่รักษาศีลห้านี่เอง เพราะว่าดื่มเครื่องดองของเมาดื่ม อะไรทั้งหลายที่ทำลายสติเนี่ย เกิดมาชาตินี้สติเราจึงไม่ดีนะ มันทำให้ปัญญาอ่อน ทำให้ เป็นที่ว่า พิเศษอะนะ เป็นเด็กพิเศษอะไรก็แล้วแต่ จะผู้ใหญ่ก็ได้ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นี่แหละ มันจะทำให้สติปัญญาเราอ่อน เพราะสติปัญญาอ่อนมันก็คือไม่มีสตินั่นเอง ไม่มีปัญญานั่นเอง จะสั่งกายก็ไม่ได้นะ จะสั่งวาจาก็ไม่ได้ นะ เพราะว่าจิตพุทธะมันอ่อน แต่จิตตะสังขารเต็มร้อยเลย จิตวิญญาณเต็มร้อยเลยนะคะ ผู้ที่ดื่มเครื่อง ดื่ม ถ้าคนไหนไม่รักษาศีลห้านี่เอง มันจะทำให้เราสตินะปัญญา อ่อน จะทำให้ สติปัญญาช้า เชื่องช้า คิดไม่ทัน นะ มันจะว่าก็นั่นแหละนะคะ โรคโรคอะไรดี แม่ลืมชื่อละ <laughs> ลืมชื่อแล้ว ไม่ต้องละ ก็คือไม่มีสตินั่นเองนะคะ สติอ่อน ถ้าใครอยากสติเข้มแข็งนะ ก็รักษาศีลสมบูรณ์เลย มาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าคิด คิดนี้ช่วยไม่ได้ คิดเป็นกุศล คิดมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลมนี้ได้ ข้อนี้คิดได้ คิดมานั่งหลับตา นั่งคูแข้งคูขา ปฏิบัติเจริญอานาปานสติ วิปัสสนานี้คิดได้ ไม่ผิดนะคะ เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นปัญญาเห็นชอบ คิดที่จะ ช่วยเหลือตนเองให้ได้ ไม่ให้เป็นภาระคนอื่น เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ไม่ต้องเรียกหาพ่อหาแม่หาหมอหรือหาคู่ครองหรือหาคนรับใช้ โกรธขึ้นมา มาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ อิจฉาริษยาขึ้นมา กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม มันก็ไม่เดือดร้อนใครนะ อาฆาตพยาบาทแค้น มีอคติอะไรเกิดขึ้น ลำเอียงเพราะรัก เพราะชัง เพราะกลัว เพราะโง่เขลา กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม มันจะดีขึ้นนะ อะไรต่างๆที่เกิดมาในร่างกายและจิตใจเนี่ย อาศัยลมเลยนะ ลมหายใจเนี่ย สูดเข้าไป สูดเข้าไป อาศัยแรงสูดแรงดันก่อนนะคะ สูดลมดันออก สูดลมดันออก กวาดตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะเลย สูดเข้ามาจิตและสติวิ่งไปตั้งแต่ปลายเท้า เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนถึงศีรษะ แล้วก็กวาดลงไปก็คือดันจากกลางกระหม่อมกลางศีรษะ ไล่ไล่ไล่ลงถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า อันนี้วิธีกวาด กวาดลม กวาดความรู้สึก กวาดกิเลส กวาดความไม่ดีทั้งหลาย กวาดโรค กวาดภัยทั้งหลาย นะคะ กวาดสังขาร อนุสัยกิเลสบาปอกุศลทั้งหลายให้ออกไป สูดอารมณ์ขึ้นมาเป็นแรงก่อนนะคะ เป็นแรงเป็นอาศัยแรงเป็นยา นะ สูดขึ้นมาแล้วก็ดันออกจากกลางกระหม่อมไล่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 ลงไปวิ่งถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเลยไล่ทั่วร่างกายเลยเขาเรียกว่ากวาดขยะ กวาดบาปอกุศลกวาดความคิดไม่ดีนั่นเอง โดยอาศัยลมหายใจ สูดเข้าไปก่อน สูดเข้าไปให้ลมมีแรงเยอะๆค่ะแมวท้อง จากนั้นก็กวาดคือสติและจิตดัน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 ลมออกไปถึงกลางปลายนิ้วมือนิ้วเท้า ทำอย่างเงี้ยวนไปวนมาไม่ต้องคิดอะไร และจะพบความมหัศจรรย์ของลมหายใจ แค่ทำตรงนี้แหละนะคะ นะสังเกตทีละส่วนบ้างนะคะ ทีละฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือ ตั้งแต่กลางกระหม่อม ทั่วศีรษะทั่วใบหน้า ทั่วลำคอ ทั่วไหล่ถึงปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง ทั่วหน้าอกหน้าหน้าอกหลัง หน้าอก ตรงกลาง หน้าท้องตรงล่างหลังส่วนล่าง เคลื่อนไปให้สุดปลายนิ้วเท้า อย่างนี้แหละนะคะ สำรวจขึ้นสำรวจลง กิเลสมันละหมดแล้วมันจะเห็นนะ ดวงตาเห็นธรรมทันทีเลย มันจะคิดอะไรขึ้นมาได้ โอ้ มันจะคิดอะไรที่มันไม่เคยคิดขึ้นมา มันคิดขึ้นมาเอง เราอยากจะคิดก็คิดไม่ได้หรอก มันจะขึ้นมาเอง มันจะเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนี่เอง มันจะเห็นแสงสว่างในการดำรงชีวิต ในการดำเนินชีวิต เห็นแสงสว่างในการพูดว่าต้องพูดยังไง แสงสว่างเกิดมาในมโนทวาร มันจะต้องคิดอย่างนี้ถึงจะถูกอย่างนี้นะ มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสอนเราอยู่ว่า โอ้ ต้องคิดอย่างนี้นะ ต้องพูดอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้นะ นี่แหละ ก็เขาเรียกว่าทำให้เรา นะ อยู่ในสติสัมปชัญญะ นะ สติรู้เนื้อรู้ตัวนั่นเอง นะ ขอให้ลูกทั้งหลาย จงสำเร็จจงมุตหลุดพ้น เข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานจิตผู้ห่างไกลจากกิเลส นะ โดยทั่วหน้ากันนะ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้ม อมยิ้มมันเป็นการอุเบกขานะ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้ม นี่แหละ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้ม มันเป็นสูตรสำเร็จเลยนะ ที่เราทำแล้ว มันเห็นสภาวะธรรมรุนแรง เห็นสภาวะธรรมทั้งสุขเวทนา ทุกเวทนา อุเบกขาก็ได้ เพราะจิตเราจะมีสติ สัมปชัญญะเข้มแข็งด้วย การสูดลมก็ทำให้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะไม่ขี้เกียจนะ ใครที่เหนื่อยอยู่ก็หายเหนื่อยนะ ใครที่โกรธอยู่มันก็หายโกรธนะ ใครที่งุนง่านหงุดหงิดอะไรอยู่นะสูดลมเข้าไปเนี่ยมันจะหายเลยนะ ใครที่ทำท่าจะง่วงอยู่นี่นะมันจะหายเลยนะ นี่แหละ ลมหายใจมันมหัศจรรย์จริงๆ เพราะมันมีออกซิเจน มันมีพลังงานปรมาณู พลังงานกัลปะที่สะอาดบริสุทธิ์ เข้าไปทะลุทะลวงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ไปกำจัดโรคภัยไข้เจ็บไปกำจัดคิดมากความน้อยใจความ ท้อใจ โรคซึมเศร้าโรคปัญญาอ่อนเลยทั้งหลายมันจะหายไป โรคขี้โกรธก็หายไปนะ โรคอยากได้อยากมีอยากเป็น ก็หายไป โรคกามตัณหาเนี่ย เกิดความรู้สึกธรรมารมณ์ขึ้นมา เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมามันสูดลมกลั้นลมปล่อยลมมันหายไปนะ เนี่ยมันเป็นทุกข์นะอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันเป็นทุกข์ อยากเสพแล้วมันทำคนเดียวไม่ได้มันก็ต้องไปหาคู่ทำถูกไหม ทีนี้ถ้าเรามาอาศัยลมนี่แหละมันจะดับไปเพราะว่าอันนี้มันเป็นแขกนะ อารมณ์ทั้งหลายธรรมารมณ์นี่แหละเขาเรียกเป็นแขก จะเป็นอารมณ์โกรธน้อยใจหงุดหงิดขัดเคือง ท้อใจสิ้นหวังเศร้าสร้อยเหงาหงอยหงุดหงิดเป็นแขกทั้งนั้นเลยนะคะเป็นผู้มาเยือนเป็นอาคันตุกะนะ มันเป็นสิ่งสมมุตินะอย่าไปยึดมัน กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเลยสติและจิตตามดูมันไป มันจะอยู่กับเรานานไหม นะอาศัยแรงลมเลยสูดลมกลั้นลมปล่อยลมเสมออย่างนี้แหละ แล้วลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอน ไม่เชื่อก็ลองพิสูจน์ด้วยตนเองดู พระพุทธเจ้าก็พิสูจน์มาแล้วโกณฑัญญะหรือปัญจวัคคีย์พิสูจน์แล้ว นะกลุ่มชฎิลสามพี่น้องนะคะ นะขยากัสสปะ นาทีกัสสปะ อะไรอีกคนหนึ่ง นะขยากัสสปะนาทีกัสสปะอุรุ <laughs> ไม่จำไม่ได้ละชฎิลสามพี่น้องที่มีบริวารมากมายนั่นนะ ตอนแรกบูชาไฟนะบูชาธาตุดินน้ำลมไฟบูชาพระอาทิตย์ บูชาความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละ พอพระพุทธเจ้าไปโปรดเท่านั้นเองนะคะพากันเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมบรรลุธรรมกันหมดเลย เขาฝึกสมถะมาแก่กล้าแล้ว เปลี่ยนทิฏฐิหน่อยเดียวเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนชฎิลสามพี่น้องบรรลุธรรมเลยนะคะเพราะว่ามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะทำให้ได้อรหันต์นะคะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยทีนี้นี่แหละ พระพุทธองค์นะเพียรสอนปากต่อปากนะสมัยก่อนนะ จับเข่าสอนเลย ไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะใช้โซเชียลนี่ไปทั่วโลกเลยพวกเรานี่ต้องขอบคุณนะ ขอบคุณพระพุทธเจ้าได้ให้วิชาเรามาเนี่ย เราไม่ต้องเดินทางไปไหนละแม่ไม่ต้องเดินทางไปอเมริกาแล้ว มาริสาอยู่อเมริกาน้อง นะน้องอะไรนะน้องป้อมนะคะแม่ตั้งให้บุญเกิด <laughs> บุญเกิดนะน้องรัตนา น้อง กัสมน ใครอีกในหลายคนที่อยู่อเมริกาที่อยู่แคนาดาอยู่ ออสเตรเลียมั่งนะคะอังกฤษก็มีหลายรูปหลายนาม รูปลูกชายรูปหญิงหลายรูปหลายนาม แม่ไม่ต้องเดินทางแล้วแต่ใช้โซเชียลใช้หน้าจอลูกๆทั้งหลายได้มาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมฝึกหัดขัดเกลากับแม่ ทำให้เห็นตนเองนะทำให้เห็นความไม่ดีเห็นกิเลสความ เห็นความคิดจิตตสังขารเอง เข้าสู่จิตอริยะเลยนะคะเข้าสู่จิตอริยะเลย นะขอให้ลูกทุกรูปทุกนาม นะจงประสบความสำเร็จโดยทั่วกัน บุญรักษา